ระนองระนอง ระนองระนองระนอง
ไปไหนนะ
ระนอง ระนองระนอง
เขาให้ใส่ถุงเท้านะครับ
ใส่แต่รองเท้าอย่างเดียวไม่น่าใช่
ไม่ได้ครับ
ต้องใส่ถุงเท้าด้วย
ต้องใส่ถุงเท้า
ว้าว ไม่ดูตรงนั้นสิครับ
ยังไม่ถึงข้างบนเลย กี่ขั้นได้นับไว้เปล่า
ไม่ได้นับหรอกครับ
เป็นไงคะ
เย้
อยู่ที่ไหนนะคะพ่อ
ใกล้บอก
โอ้สูงมาก
ใช่ครับ
ฮัลโหล ไปไหนครับ
สกายวอล์คครับ
skywalk จังหวัดอะไร
จังหวัดระนองสกายวอล์คระนอง
โอเค skywalk แล้วน้อง
อันนี้สกายวอล์คเชียงใหม่กับระนอง
เธอไปเชียงใหม่ด้วยเหรอ
ใช่
มันสูงที่สุดเลย เกิดอะไรขึ้นแล้วทำไง พอสูงที่สุดแล้วก็คือจะยังไง
แล้วควรจะไม่ขึ้นไป
มัน งั้นแม่เดินไปคนเดียวได้ไหมนางอยู่กับพ่อได้ไหม
แม่ไปให้แม่ไปน้องอยู่กับพ่อเลย
ก็อยากไปด้วยกันน่ะ เนี่ยข้างบนเนี่ยมันมีอะไรไม่รู้อ่ะ อยากเห็นอ่ะ
แต่เราไม่ไป
ไปด้วยกันปะ
ไปที่ไปที่แป๊บเดียว แป๊บเดียวไป เกือบเห็นแล้วเกือบเห็นแล้ว
เฮ้ยดูดีมาก
สูงเชียว
ใช่ เย็นดีไหม
ต้นไม้ต้นนี้มันจะต้องใหญ่โตอย่างนี้ไปตลอดแน่เลย
จะปล่อยพ่อแล้วเหรอ ต้อง นี่บ้านร้อยชั้นเลยไปกับจิ๊บคุงไหมล่ะ
สูงที่สุดเลย
นี่จะได้แค่ชั้นที่สามเองลูก
เราจะเดินรอบอันนี้กันดูซิว่าเราเห็นเมืองแล้วป่ะเนี่ย ฝั่งนู้นฝั่งนู้นเห็นพม่า
ฝั่งนั้นเห็นวิว
หาเห็นวิว เห็นไฟเยอะมาก
นั่นไฟสีส้ม
เป็นทางเลย ไฟสีส้ม
ที่ไหนลูก
ที่ ที่
ที่อะไร ที่สูงที่สูง
ที่ไหน อยู่ที่สูงอึ้งไปเลย ไปดูฝั่งนู้นดูซิรอบๆอ่ะพ่อ ตามมาเลยนะ นี่ไงบ้านลิง บ้านลิงสามสิบชั้น ถึงสามสิบยังนี่ยังไม่ถึงสามสิบเลยนะลูก โอเคยัง โอเคยัง
ไปแล้ว ยี่สิบ ยี่สิบสองยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า
เจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบหก เจ็ดสิบแปด เราอยู่วิต่อไปนะ
กี่ขั้นครับ
ครับเย้
ฟาโลระวังนะมันร้อนนะลูก เนี่ยแต่อย่างเงี้ยฟาโลได้รู้ว่าร้อนไม่ร้อน
ร้อนไหม
<laughs> ดูไปตรงนู้นนะ แต่มันจะร้อนแค่แป๊บเดียวลูก
อันนี้ไม่ร้อน
อ่ะ นู่นๆอันนู้นน่ะมันไม่เปียก
โอ้ เล่นยันเด็กๆเลย
เรากำลังจะทำอะไรหันไปบอกพ่อ
เรากำลังจะเอาเท้าแช่น้ำร้อน
ใครอาบน้ำร้อนจำได้ไหม ครูจังปะ
ไม่ใช่
ใครอาบน้ำร้อน ไม่ต้องลงมาทั้งตัวนะลูกเอาแต่ขา อ่ะไม่ไม่อ่ะ
เดี๋ยวมันชินลูก
น้ำเป็นไงครับ
วันอะไร
น้ำเป็นไง
อย่างว่า
น้ำเป็นไง ลงทั้งตัวเลยดีไหม ลงทั้งตัวเลยดีไหม โอ้ ความเต็มเลย
เขา มาเลยครับ
น้ำร้อนลูก
ดู แม่มันส่องแสงเป็นสีส้ม ดูสิส่องแสงเป็นสีส้ม หนึ่งโอ้ ส่องแสงเป็นสีส้มจริงอ่ะ
เนี่ยมันไอขึ้นเลยเห็นไหมลูก
No.
นี่คือบ่อลูกสาวอยู่ใกล้กับศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่ บ่อน้ำร้อน น้ำพุร้อนหกสิบห้าองศานะ ร้อนใช่ไหม ร้อนนะ ไป
พ่อมาที่ครับ
ร้อนไหม
เย็น
โอ้ยดีจังเลย ดีไหม
ชอบแบบนั้น
สี่สิบองศา โอเคไหมฟโล
ถึงจุดอิ่มตัวแล้ว
ถึงจุดอิ่มตัวเลย แช่ประมาณกี่โมงคะ
เจ็ดโมง
แช่เจ็ดโมง ตอนนี้กี่โมงแล้วคะ
น่าจะสิบเลย ร่างกายได้ปลดปล่อยพลัง
สี่สิบสอง เด็กเสิร์ฟเด็กเสิร์ฟ
โยเกิร์ตใช่ไหมครับ
อืม นอนฟังเสียงน้ำ เป็นไงคะ
เป็นไข่ต้มเลย
ร้อนมากใช่ไหม
ที่มันร้อนมากจนไข่
ลองเดินไปดูฝั่งนู้น
จะร้อนจนกลัวเลยอยากไปฝั่งนี้
แล้วมันไม่ร้อนเหรอลูก หืม ร้อนไหม อันนี้คือร้อนแบบควันผุดเลยนะ ร้อนไหมลูก ก่อน
ทำไม ลาวา มันเหมือนหินร้อนลาวาเลยอ่ะ
อืมมันคล้ายๆลูกแต่มันเป็นตะกอน
ถ้าถ้ามันโดนความถ้ามันโดนไฟสีร้อนแล้วมันจะกลายเป็นลาวาไปเลยใช่ไหมครับ
จริงๆลาวาผ่านน้ำนะลูกมันถึงได้ร้อนขนาดนี้
เฮ้ยร้อนชุด
กล้าไหม
ไม่กล้า
กล้าเดินไปไหม
ไม่กล้าหรอก ว่าจะตก
ไป มันโยกได้
ย้อนกลับไป
อ่าอ่าไปไปไม่ดู อ่า
กลัวจะตกไหม
ฮัลโหลพ่อ อ่ะยังไม่ทันเข้าก็หาวแล้วอ่ะ
วิ่ง
อยู่ที่
ศาลา ลาโยคะร้อน
เป็นไงพอเหยียบแล้วพื้นร้อนไหมลูก
ร้อนมาก
ลองนอนดูสิ